รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้กับครูเปิ้ล รัชดารามนัสครูกศนตำบลหนองสะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองในรายวิชาช่องทางการขยายอาชีพรหัสวิชาอชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจำนวนสองหน่วยกิต นักศึกษาคะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนไปทั้งหมดสี่หัวข้อจำกันได้ไหมเอ่ยเรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะคะในหัวข้อที่หนึ่งให้จำได้นะคะจดไปพร้อมๆกันเลยนะคะการลงทุน หัวข้อที่สอง การตลาด หัวข้อที่สามการผลิตและหัวข้อที่สี่การขนส่งค่ะ และในวันนี้นะคะครูเปิ้ลจะมาเพิ่มเติมให้อีกสี่หัวข้อหลังนะคะในหัวข้อเรื่องความเป็นไปได้ในการขยายอาชีพก่อนที่นักศึกษาจะเข้าสู่บทเรียนครูขอให้นักศึกษาทำอะไรดีคะ ทำแบบทดสอบนั่นเองเราต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะโดยแบบทดสอบก่อนเรียนมีทั้งหมดห้าข้อสี่ตัวเลือกด้วยกัน นักศึกษาพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันดีไหมคะไปกันเลย นักศึกษาคะทำแบบทดสอบกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้ในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ หัวข้อแรกของวันนี้ที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หัวข้อที่ห้าคือ หนึ่ง การบรรจุหีบห่อ การบรรจุสินค้าเพื่อปกป้องสินค้า จากผู้ผลิตถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย เพื่อให้ต้นทุนการผลิตที่เหมาะสม การบรรจุหีบห่อที่ดีทำให้รักษาง่ายประหยัดเนื้อที่ และทำให้ผู้บริโภคมองเห็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ได้อย่างชัดเจน ในปัจจุบันมีการบรรจุหีบห่อที่ทันสมัยมากมาย มีการใช้ คิว อาร์ Code ช่วยให้สะดวกในการชำระเงิน และสะดวกในการจัดหมวดหมู่นะคะ นักศึกษาคะ เราลองไปชมคลิปวิดีโอการบรรจุหีบห่อจากผู้ประกอบการกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอการบรรจุหีบห่อ ครูหวังว่านักศึกษานะคะ คงจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เรามาเรียนรู้ในหัวข้อต่อไปกันเลยดีไหมคะ ในหัวข้อที่หก การแปรรูป การแปรรูป ก็คือการนำผลผลิตทางการเกษตรมาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น การกวน การดอง การหมัก เพื่อให้ผลผลิตที่มีอายุนานขึ้นและสามารถเก็บไว้ได้นาน เช่น สับปะรดกวน ทุเรียนกวน หรือมังคุดกวน ซึ่งมีราคาถูก นำมากวนแล้วสามารถเก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้น นักศึกษาอยากทราบไหมคะ ว่าเขามีการแปรรูปกันอย่างไร เราลองไปชมคลิปวิดีโอการแปรรูปจากผู้ประกอบการกันดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งใจดูกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
การทำการเกษตรนับว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด พืชผักผลไม้ต่างๆ แต่สินค้าการเกษตรเหล่านี้จะมีราคาที่ผันผวนไปตามภาวะการตลาด บางปีราคาดี บางปีราคาตกต่ำ การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลผลิต จึงเป็นวิธีการสร้างมูลค่าของวัตถุดิบให้มีราคาที่สูงขึ้นและเก็บไว้ได้นานขึ้น โดยจะสามารถสร้างมูลค่าที่สูงขึ้นได้อีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมคะ กว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้จะติดตลาดและสร้างรายได้ที่ดีนั้น เราจะต้องหาจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรา รู้วิธีการสร้างตลาดและการรักษาตลาดของสินค้า ทำอย่างไรสินค้าของเราจะอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืน เรามาเรียนรู้ร่วมกันจากบุคคลเหล่านี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจินตนาสะสำอางนะคะ เป็นประธานกลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทยค่ะ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แรงบันดาลใจของการทำธุรกิจกล้วยบานาน่าของเราอะนะคะ คือแรงบันดาลใจอันดับแรกก็คือว่าเรา อยู่ในชุมชนที่มีวัตถุดิบเยอะค่ะ ก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะ แต่ไม่รู้จะ ทำยังไงให้ตัว สินค้าของเกษตรเราที่มีในชุมชนเยอะค่ะ มีมูลค่าได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามีกล้วยน้ำว้า พ่อแม่ก็เอามาเลี้ยงลูกนะคะ แต่จริงๆกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์นะคะ เราก็เลยได้เกิดแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ที่เรา มีความรู้ด้านการแปรรูปอาหารนะคะ เราก็เลยเอาความรู้อันนี้ค่ะมาพัฒนา สินค้าเกษตรพื้นบ้านเราให้มีมูลค่ามากขึ้น ก็คือกล้วยน้ำว้าที่ที่เราทานนี่แหละค่ะ
แรงบันดาลใจในของการแปรรูปข้าวนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มเกษตรกรที่บ้านเนี่ยคือทำโดยคุณแม่แล้วก็แปรรูปทุกอย่างทางด้านผลผลิตการเกษตรและเรามีปัญหาในเรื่องของวัตถุดิบมาโดยตลอดนะครับ ในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเราแปรรูปมาตั้งแต่กล้วยนะครับแล้วก็แปรรูปตั้งแต่ ทุกอย่างตั้งแต่ฝรั่งมะม่วงมะยมต่างๆแต่ กิจกรรมพวกนี้เราต้องไปหามาจากภายนอกและในชุมชนเราเนี่ยก็มีไม่พอนะครับพอมีไม่พอเสร็จเราก็มีปัญหาเรื่องการตลาดไม่ต่อเนื่องนะครับเราจึงมาสำรวจตัวเองก่อนพอสำรวจตัวเองได้เสร็จปุ๊บเราก็มารู้ว่าเรามีข้าวซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่เยอะมากและคนที่ทำเกษตรกรเนี่ยก็มีค่อนข้างที่มีฐานะยากจนในเรื่องการทำข้าวเราก็เลยมุ่งไปที่การจะทำให้ข้าวมีมูลค่าเพิ่มแล้วก็มีมูลค่าที่สูงขึ้นเราจึงสำรวจตัวเองว่าเรามีจุดแข็งเรื่องการวัตถุดิบเราก็เลยหันมาแปรรูปข้าวครับ
ท่านผู้ชมคะ ธุรกิจการแปรรูปสินค้าการเกษตร จะเป็นธุรกิจที่จะสร้างความมั่นคงในอาชีพให้แก่ทุกท่านได้ เพียงแต่ท่านจะต้องศึกษาจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างจริงจัง พัฒนาคุณภาพของสินค้าอย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้องหากลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ ทางนี้เพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่ธุรกิจของเราค่ะ
ค่ะนักศึกษาคะ เมื่อนักศึกษาชมวิดีโอแล้วเราจะเห็นได้ว่าการนำวัตถุดิบมาแปรรูปนอกจากเราจะเก็บไว้ได้นานแล้วเราก็ยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเรียนในหัวข้อถัดไปเลยนะคะ ในหัวข้อที่เจ็ด ผลกระทบต่อชุมชนและสภาพแวดล้อม ปัจจัยของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต้องคำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทางสังคม ทางสุนทรียภาพ และทางเศรษฐกิจ ซึ่งลักษณะของผลกระทบเกิดขึ้นเป็นบางที่ หรือบางส่วนอาจจะกระจายได้โดยทั่วไป มีข้อสังเกตว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น ปัญหาลูกโซ่ หรือแสดงให้เห็นได้ในระยะสั้นหรือระยะยาว นักศึกษาอยากทราบผลกระทบที่มีต่อชุมชนและสภาพแวดล้อมไหมคะ เราลองไปชมคลิปวิดีโอด้านผลกระทบต่อชุมชนและสภาพแวดล้อมกันดีไหมคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ตอนระบบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย การพัฒนาโครงการพัฒนาต่างๆ เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนั้น อาจส่งผลกระทบที่ทำให้เกิดความสูญเสียทางทรัพยากรธรรมชาติ และภาวะมลพิษต่างๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อทำให้การพัฒนาโครงการต่างๆ สามารถดำเนินการควบคู่ไปกับกระบวนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยเครื่องมือในการวางแผนจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการพัฒนาโครงการ ที่เรียกกันว่าการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม Environmental Impact Assessment หรือ อี ไอ เอ อี ไอ เอ เป็นการศึกษาที่คาดการณ์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ทั้งในทางบวกและทางลบจากการพัฒนาโครงการหรือกิจกรรมที่สำคัญ รวมไปถึงสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน ที่จะได้รับผลกระทบ เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจพัฒนาโครงการนั้นๆ เช่น การสร้างคอนโดในเมือง การสร้างเขื่อนในต่างจังหวัด การขุดเจาะน้ำมันตามแหล่งต่างๆ ล้วนต้องมีการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ก่อนเสมอ ขั้นตอนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในประเทศไทย อาจแบ่งออกเป็น เจ็ด ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การพิจารณากลั่นกรองว่าโครงการใดหรือกิจกรรมใดที่ต้องมีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม สอง กำหนดกรอบศึกษา เช่น กลุ่มพื้นที่ เป้าหมาย และประเด็นสำคัญที่ควรเน้น สาม การระบุประเด็นผลกระทบ เป็นการเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละประเด็น ตลอดจนระบุตัวแปรที่เหมาะสม สี่ การคาดการณ์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม คือการอธิบายลักษณะของสาเหตุที่ก่อให้เกิดผลกระทบ ขนาดและมิติอื่นๆ ของผลกระทบอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม ห้า การประเมินผลกระทบที่ได้จากการคาดการณ์และนำมาจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง เพื่อง่ายต่อการกำหนดมาตรการป้องกัน การแก้ไข หรือการลดผลกระทบนั้นๆ หก การกำหนดมาตรการป้องกันผลกระทบ โดยทั่วไปอาจดำเนินการได้สองรูปแบบ คือ มาตรการแบบโครงสร้าง เช่น การลงทุนสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อป้องกันแก้ไขหรือบรรเทาผลกระทบ และมาตรการแบบไม่มีโครงสร้าง เช่น การใช้นโยบายเพื่อบรรเทาผลกระทบ เจ็ด การเฝ้าติดตามและตรวจสอบ คอยเฝ้าระวังผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของมาตรการป้องกัน การแก้ไขหรือบรรเทาผลกระทบ ขณะเดียวกันก็เป็นการตรวจสอบความถูกต้องของการคาดการณ์และการประเมินผลกระทบอีกด้วย ประเด็นสำคัญคือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดทำและพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม จำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทุกครั้ง และทุกขั้นตอนของการวางแผนการประเมิน เพื่อให้ผลการประเมินมีความน่าเชื่อถือ มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคม เพราะการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนจัดการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน คณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า สร้างปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ นักศึกษาเริ่มเมื่อยกันหรือยังคะสำหรับในหัวข้อสุดท้ายของวันนี้เราจะไม่รอช้า เราไปเริ่มเรียนรู้ในหัวข้อที่แปดกันเลยดีไหมคะ ค่ะ ในหัวข้อที่แปดของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถ นั่นก็หมายถึงทักษะที่สำคัญหรือความจำเป็นในการผลิต หรือการปฏิบัติงานให้มันมีประสิทธิภาพนั่นเอง ในความเป็นไปได้ในการพัฒนาอาชีพของเรา นั่นก็คือความรู้ความสามารถของเรานะคะเราลองไปชมคลิปวิดีโอด้านความรู้ความสามารถและทักษะต่างๆกันดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สังคมไทยในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมใหม่ที่มีความซับซ้อน ส่งผลต่อวิถีชีวิตคนไทยและสังคมไทย โดยเฉพาะสังคมเกษตรกร ซึ่งเป็นสังคมใหญ่ของประเทศ และในทุกวันนี้ สังคมเปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ หรือสังคมฐานความรู้ ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร และเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในกิจกรรมด้านต่างๆของสังคม ส่งผลให้คนในสังคมต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้มากขึ้น ทั้งนี้เพราะความรู้ ความชำนาญ และทักษะของบุคคล มีผลต่อการประกอบอาชีพและรายได้ของตนเองและครอบครัว ความรู้สามารถนำไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมไปจนถึงการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ เช่นเดียวกับเกษตรกรที่ใช้ความรู้ที่ตนมีไปใช้แก้ปัญหาต่างๆในการประกอบอาชีพของตน แต่ในยุคนี้ความรู้ดั้งเดิมที่เคยสั่งสมมาอาจไม่เพียงพออีกต่อไป ดังนั้นเกษตรกรจึงต้องรู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งอาจต้องใช้การปรับตัวของเกษตรกรไม่น้อย หากจะถามว่าการเรียนรู้คืออะไรนั้น ได้มีผู้รู้นักวิชาการและนักจิตวิทยาจำนวนมาก พยายามนิยามความหมายของการเรียนรู้ไว้มากมาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกับ การเรียนรู้หมายถึง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างถาวรของบุคคล อันเป็นผลมาจากประสบการณ์ในอดีต ทั้งจากการฝึกฝน และการที่มนุษย์ได้มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัว และมีปริมาณของความรู้ที่เพิ่มขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมดังกล่าวนั้น ไม่ได้เกิดจากการกินยา ความเหน็ดเหนื่อย หรือเป็นผลเนื่องมาจากวุฒิภาวะ สำหรับการเรียนรู้ในแง่ของนักจิตวิทยา ได้มีการนำเสนอแนวคิดทฤษฎีไว้มากมาย โดยตัวอย่างที่น่าสนใจ อย่างเช่น เบนจามิน บลูม นักการศึกษาชาวอเมริกัน กล่าวถึงการจำแนกการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามด้านคือ ด้านพุทธิพิสัย ด้านจิตพิสัย และด้านทักษะพิสัย ด้านพุทธิพิสัย เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับสติปัญญา ความรู้ ความคิด หรือพฤติกรรมทางด้านสมองของบุคคล ในอันที่จะทำให้เกิดความเฉลียวฉลาด มีความสามารถในการคิดเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นความสามารถทางสติปัญญา พฤติกรรมทางพุทธิพิสัย แบ่งได้เป็นหกระดับได้แก่ หนึ่ง ความรู้ความจำ เป็นความสามารถในการเก็บรักษาประมวลประสบการณ์ต่างๆ และระลึกถึงสิ่งต่างๆ ได้เมื่อต้องการ สอง ความเข้าใจ เป็นความสามารถในการจับใจความสำคัญของสื่อได้ และสามารถแสดงออกมาในรูปของการแปลความ ตีความ คาดคะเน ขยายความ หรือการกระทำอื่นๆ สาม การนำความรู้ไปใช้ สามารถนำความรู้ประสบการณ์ไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆได้ ซึ่งจะต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ จึงจะสามารถนำไปใช้ได้ สี่ การวิเคราะห์ เป็นขั้นที่สามารถคิด หรือแยกแยะเรื่องราวสิ่งต่างๆ ออกเป็นส่วนย่อย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญได้ และมองเห็นความสัมพันธ์ของส่วนที่เกี่ยวข้องกัน ห้า การสังเคราะห์ เป็นความสามารถในการผสมผสานข้อมูลต่างๆ เข้าเป็นเรื่องราวเดียวกันอย่างมีระบบ เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่สมบูรณ์และดีกว่าเดิม หก การประเมินค่า เป็นความสามารถในการตัดสิน ตีราคา หรือสรุปเกี่ยวกับคุณค่าของสิ่งต่างๆ ออกมาในรูปของคุณธรรม อย่างมีกฎเกณฑ์ที่เหมาะสม ด้านจิตพิสัย เป็นพฤติกรรมทางด้านจิตใจ ซึ่งจะเกี่ยวกับค่านิยม ความรู้สึก ความซาบซึ้ง ทัศนคติ ความเชื่อ ความสนใจ และคุณธรรม ด้านทักษะพิสัย เป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่บ่งถึงความสามารถในการปฏิบัติงานได้อย่างคล่องแคล่วชำนิชำนาญ พฤติกรรมด้านนี้จะเห็นได้จากการกระทำ ซึ่งแสดงผลของการปฏิบัติออกมาได้โดยตรง โดยมีเวลาและคุณภาพของงานเป็นตัวชี้ระดับของทักษะที่เกิดขึ้นว่ามีมากน้อยเพียงใด จะเห็นได้ว่าการเรียนรู้ของมนุษย์นั้นสามารถจำแนกออกได้เป็นหลายด้าน ซึ่งแต่ละด้านนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และเป็นไปเพื่อการแก้ไขปัญหาที่บุคคลได้พบเจอ เป็นการเพิ่มพูนความรู้ ปรับเปลี่ยนมุมมองความเข้าใจ รวมไปจนถึงการพัฒนาความเชี่ยวชาญในการทำสิ่งต่างๆ
นักศึกษาเห็นไหมคะว่าความเป็นไปได้ในการขยายอาชีพนั้นเราจะต้องประกอบไปด้วยปัจจัยที่สำคัญทั้งหมด แปด ข้อ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้นำมาใช้จ่ายตนเอง ครอบครัวและนำความสามารถมาประกอบอาชีพได้ก่อนผู้อื่น เป็นหัวใจสำคัญของการประกอบอาชีพ หากผู้ประกอบอาชีพตามที่ตลาดต้องการ เป็นอาชีพที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น ย่อมทำให้เราได้มีโอกาสประสบความสำเร็จ และสามารถพัฒนาตนเอง ให้มองเห็นโอกาสในการประกอบอาชีพได้ก่อนผู้อื่นนั่นเอง เอาละค่ะ จบบทเรียนในวันนี้แล้วทั้งหมด แปด หัวข้อต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเราเรียนจบแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไป พร้อมกันหรือยังคะ เรามาลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราลองทำกันเลย ค่ะสำหรับในวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้เอง นักศึกษาสามารถค้นคว้าและหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ ค่ะ วันนี้ครูเปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ